สวัสดีค่ะ
<laughs> ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้มาล่อนสิกินตำวุ้นเส้นใส่กุ้งใส่แครอทตำแบบลาวๆเผ็ดๆค่ะ เพิ่นอยากกินเผ็ด อ้าว ลุย แม่ตำแบบเผ็ดๆเลย พริกหลายๆหน่วยเลย
<laughs>
โอนเผ็ดไหม
อืม
<laughs> พิสุวัก
อืม
เกิด หัดกิน เดี๋ยวจะได้เก่งๆ ตำวุ้นเส้นใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้านี่ล่ะค่ะ ใส่กุ้ง ใส่บักแตง ใส่แครอท ใส่ปลาหมึกค่ะ มาลอนเพิ่นกำลังมักกินอาหารไทย มักกินส้มตำ กินหยังไปจั่งซี้นะ เพิ่นเห็นน่ะน่ากิน เพิ่นก็ลองซิมกินนำ มันกินไปกินมาเพิ่นแซ่บเสยเพิ่นนะ เอา มื้อนี้แม่ก็เลยตำวุ้นเส้นเผ็ดๆให้กิน แซ่บกว่าตำข้าวปุ้นเด้อค่ะพี่น้อง ว่าเส้นมันเหนียว เพิ่นบ่ค่อยมักกินผัก ข้อยก็เลยเอาแซมใส่นำตำมันล่ะ เอากินบักหล่ากินให้มันใหญ่ไวๆ เอาให้หมด เนี่ยกินให้หมดอยู่ในจาน เผ็ดไหมลูก
อืม
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อ่ะ อืม เผ็ด
กินผักด้วย เอาไป bisschen. Bisschen. ฝน อิ่มหรือยัง
อิ่ม
<laughs> อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เผ็ดไหม แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เอา สวัสดีครับป้าป้าพี่พี่ๆน้องๆ ก่อนลูก
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
อือฮึ <laughs> ค่ะพี่น้อง มาลอนหัดกินเผ็ดค่ะ กินไปกินมาแซ่บตอนนี้บ่เซากินเลย สำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ อยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนนะคะพี่น้องเด้อ ไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีครับอีกทีสิลูก
สวัสดีครับ
<laughs>